แล้ว เหตุใดฉากกั้นสีน้ำมันถึงเปลี่ยนไปไม่มีสาเหตุ รอยเท้าที่ทิ้งไว้นอกหน้าต่างคนที่เข้าไปเคลื่อนย้ายศพในห้องหนังสือเป็นใครอีกล่ะ ช่วยเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้อย่างละเอียดด้วย
เมื่อคืนฝนตกหนัก ข้าเขียนงานประพันธ์อยู่ในห้องหนังสือ นึกไม่ถึงว่าโรควิกลจริตจะกำเริบ <laughs> ข้าเป็นคนฆ่านางแน่ๆ ข้าเป็นคนฆ่านางแน่ๆ ขอร้องหมิงฟู ไม่ต้องปราณีตัดสินโทษประหารข้าเถอะ
ท่านเถิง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 ลุกขึ้นเถอะ รายละเอียดคดียังไม่ชัดเจน ขออภัยที่ข้าไม่สามารถปิดคดีและตัดสินลงโทษได้ท่านกลับไปพักผ่อนที่ห้องก่อนก็ได้นะ ข้าจะสืบสวนคดีให้กระจ่างเอง
ได้โปรดประหารชีวิตข้าเถอะ
ผงแป้ง ผิวหนังตรงปลายนิ้วกระด้าง จับผู้กัน ตรงปลายนิ้วในหูบนมวยผมของผู้ตายมีผงแป้งสีขาวอยู่7 ครั้ง ทำไมจะถูกแทง7 ครั้งกันหมดเลย
มิงฟู ไม่มีกลิ่นอะไรเลย เถิงขานยอมรับแล้วว่า ฆ่าภรรยาเพราะโรควิกลจริตกำเริบ คดีนี้คงจบได้แล้วมั้ง
แล้ว เหตุใดฉากกั้นสีน้ำมันถึงเปลี่ยนไปไม่มีสาเหตุ รอยเท้าที่ทิ้งไว้นอกหน้าต่างคนที่เข้าไปเคลื่อนย้ายศพในห้องหนังสือเป็นใครอีกล่ะ ปริศนามากมายยังไม่ได้รับการแก้ไข ก็จะปิดคดีแล้วเหรอ?